ผู้ชายคนนั้น ที่ฉันแอบหลงรัก อยากได้ยินเสียงอยากเจอหน้าเขาอยากเข้าไปทักทาย อยากบอกความในให้รู้สิ่งแต่เราเป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่ผู้ชาย ไม่ใช่ผู้ชาย เพราะว่าฉันนั้นคือผู้หญิงที่ไม่อาจเปิดเผยความจริงข้างใน และต้องซ่อนไว้ ลึกๆในใจ ฉันอยากบอกรัก และฉันอยากโทรหา อยากเดินควงแขนอยากชวนดูหนังอยากหอมสักครั้งจริงๆนะให้ตาย อยากบอกความในให้รู้สิ่งแต่เราเป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่ผู้ชาย ไม่ใช่ผู้ชาย เพราะว่าฉันนั้นคือผู้หญิงที่ไม่อาจเปิดเผยความจริงข้างในจะต้องเก็บไว้ และต้องซ่อนไว้ลึกๆในใจ เพราะว่าฉันนั้นคือผู้หญิงที่ไม่อาจเปิดเผยความจริงข้างในจะต้องเก็บไว้ และต้องซ่อนไว้ ลึกๆในใจ ฉันอยากบอกรัก และฉันอยากโทรหา อยากเดินควงแขนอยากชวนดูหนังอยากหอมสักครั้งจริงๆนะให้ตาย อยากบอกความในให้รู้สิ่งแต่เราเป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่ผู้ชาย ไม่ใช่ผู้ชาย เพราะว่าฉันนั้นคือผู้หญิงที่ไม่อาจเปิดเผยความจริงข้างในจะต้องเก็บไว้ และต้องซ่อนไว้ลึกๆในใจ เพราะว่าฉันนั้นคือผู้หญิงที่ไม่อาจเปิดเผยความจริงข้างในจะต้องเก็บไว้ และต้องซ่อนไว้ แต่ต้องซ่อนไว้ ลึกๆในใจ การแสดงจากเด็กหญิงลลนาห้องอนุบาล3/1ก็จบลงแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ให้กำลังใจ ต่อไปค่ะเรามาดูคุณค่าของผู้หญิงอีกคนนึงขอบคุณนะคะ มีแม่ยกด้วยค่ะวันนี้ ขอบคุณนะคะ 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 เมื่อกี้ใครหญิงไทยนะคะ คือ
ทำไมคะ ทำไมคะเจี๊ยบ
นี่คือเมื่อกี้ร้องเพลงหญิงไทยใช่ไหมคะ
เดี๋ยว หญิงไทยค่ะเจี๊ยบเดี๋ยวเมื่อคุณไม่เห็นสามเหลี่ยมดิฉันเลยเหรอฮะ
ไม่ กางเกงในนี่ยาวกว่ากางเกงขาสั้น
เขาเรียกว่ากางเกงในขาย้วยค่ะคุณคะ
อ๋อโอเคค่ะหญิงไทย
ใส่แล้วจะสบายแล้วจะเย็นมากนะคะ
เฮ้ยแต่งอย่างนี้มันไม่ใช่มินิเปล่า
ปกติคุณ ว้าย สวัสดีแฟนคลับเจี๊ยบแล้วนะ ชอบมากนะคะ จะได้พูดนะคะวันนี้นะ ปกติคือยังไงเราปกติเห็นพี่เป็นยังไง
ที่เราเจอกันสมัยก่อนไม่ใช่แบบนี้
มันไม่ใช่แบบนี้อยู่แล้วพี่เห็นแม่ต่ายเขาสั้นขนาดนั้นพี่ก็ไม่ยอมสิ
อ๋อจะสู้เขา
พี่โชว์อยากจะโชว์เอาของมาให้พี่เปลี่ยนปะล่ะ
ถูกเจ๊เห็นแล้วมันไม่ค่อยเหมือนเดิมอ่ะ
มาสิ
อันนี้อ่ะ เอาหนังปลาตะเพียนมาให้เปลี่ยน
เจี๊ยบถือไม้ให้พี่ก่อน
ได้ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวจะบังให้เดี๋ยวจะบังให้กลัวคุณผู้ชมโดนสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าดูดเข้าไป
บอกเลยว่าสามเหลี่ยมนี้ใครเข้ามาพลุบหายไปเลยนะคะ
เปลี่ยน
ตอนนี้มีหลายคนที่พลุบเข้ามานะคะ บังไว้นะ
บัง โอ้ย เดี๋ยวมือกลองจะโดนดูดเข้าไปแล้วค่ะ โอ้โห ได้ไหมได้ไหมช่วย
เขาไม่มีเวลาให้เราไปเปลี่ยนชุดเลยเหรอวะ
เป็นคนเปิดเผยไงเป็นคนเปิดเผยเรียบร้อยแล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เริ่มคุ้นตากับพี่ซานิคนเดิมแล้วนะคะ
จ้างคุ้มเนาะ ได้แล้วค่ะเรียบร้อยดูเป็นเราปะ
จะกลัวคุณผู้ชมจำไม่ได้ว่าสมัยก่อนพี่ซานิเป็นยังไงเขาติด
มีใครจำพี่ไม่ได้เหรอคะ หน้าพี่เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลย ทีวีที่บ้านเสียหรือเปล่า ลองถามทีวีที่บ้านดูก่อน บางทีอะไรก็ไม่ได้เปลี่ยนมาก นิดเดียว
เดียวเองนิดเดียวเอง
นิดเดียวแหมคนเราก็ต้องมีหน่อยนึงใช่ไหมมีเงินทำนิดนึงใช่ปะ นิดเดียวเองบางทีก็ฉีดให้หน้าเรียวเป็นกรดไหลย้อนบ้างแหละ
แต่พี่นี้บอกพี่นี้ไม่ทำเลย
ไม่ทำพี่ไม่เคยทำ
จริง
พูดที่ไหนพี่ก็บอกพี่ไม่เคยทำ
อ่ะ
หมอทำ เอาอย่างนี้หมออยากทำพี่ไหมล่ะ
ทำอะไร ตัวสามเหลี่ยมเนี่ยแหละ
กลัวพุงหายเข้าไปเหรอ
ตัวสามเหลี่ยม
ทำไมพี่ก็เหมือนเดิมทำไมเจี๊ยบมีอะไร
เดี๋ยวงั้นขอภาพประกอบค่ะ
คุณเอาภาพประกอบมาด้วย
ถูกขอภาพเลยค่ะสมัยก่อนหมอไม่พี่นี้ไม่ทำหมอ
โอ้โห
แม่
คุณผู้ชมดูนะคะหนูทำที่ไหนคะ คุณผู้ชมบอกมึงทำทุกที่อ่ะ ก็ดูโอเคป่ะ
เท่เท่
ชาวพังไม่รู้จักเหรอ ชาวพัง ทำตรงไหน
ไม่มีเลย
ทุกที่ยกเว้นหู เห็นไหมทำที่ไหนอ้วนเฉยๆพอไปกดไหลย้อนก็ลงมาเองอ่ะ โอ๊ย
โอ้โห
อืดมาก
ถือว่าวิวัฒนาการที่ดีไง
เอาใช่คนเราต้องมีวัฒนาการจากปลาเป็นลิงจากลิงเป็นคน
จากกระปาเป็นคน สวย
แต่ว่าเดี๋ยวมีของพี่มาของเจี๊ยบก็มีแต่ก่อนคุณก็ไม่ใช่อย่างนี้โอ้ไม่อยากจะพูดผมยาวสลวยแต่ขอดูภาพเลยค่ะ
มีด้วย
เม
เอ้ยอันนี้
เดี๋ยว ทีมงานทำไมของหนูกับของเจี๊ยบมันต่างกันขนาดเนี้ย
รูปเด็กไงรูปเด็ก
ไม่รู้จ หาอะไรโอ๊ย น่ารัก เออ
ก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่อะมีช่วงนึง
เฮ้ยเริ่มอะไรเริ่มอะไรเริ่มอะไร
ดูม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 
เฮ้ยคุณ มีใครเป็นอะไรเปล่าวะตรงนั้น เฮ้ย เฮ้ยนี่คุณเริ่มมาแล้วนี่เขาเริ่มมาแล้ว
มาแล้วเริ่ม
คุณเริ่มมาแล้ว
ผมเริ่ม
คุณเริ่มเลือกได้แล้วไง คุณเริ่มรู้แล้ว เอ้ย เดี๋ยว ฉันว่าต้องมีอะไรเข้าใจผิดฉันเคยทำอะไรให้ทีมงานโกรธหรือเปล่า รูปภาพแต่ละภาพของฉันไม่มีการสกรีนล่วงหน้ากันมาเลยเหรอ ไม่เอาอะไรที่มันเปลี่ยนน้อยๆมาหน่อยล่ะโอ้โหมาทีเนี่ยหัวเกรียนมา สมัยแต่ก่อนในสมัย AF เนี่ยนะ คุณสมศักดิ์ชลาชลนะบอกว่ามีทรงผมทรงหนึ่งที่ไปเรียนมาจากญี่ปุ่น
อืม
อยากจะตัดให้ ผมพี่ก็สั้นอยู่แล้ว
เออ
คิดนึกในใจว่าเราก็เลือกทางเรามาแล้วแหละระดับหนึ่ง
อ่ะฮะ
คุณสมศักดิ์บอกว่าทรงนี้ต้องให้ซานิคนเดียวหยิบแบตเตอรี่เบอร์2ขึ้นมา แล้วไถหัวกระบาลพี่เลย
ออกมาเป็นไง
ออกมาเป็นอย่างที่เห็นไง เหมือนลูกชิ้นกลมๆหนึ่งลูก เสียบอยู่บนไม้ เข้าไปอาบน้ำสะบัดสะบัดแห้งอ่ะเหมือนหมา แต่กลายเป็นทรงที่ฮิตนะคะเป็นทรงเป๋ๆข้างนึงแล้วไถข้างนึงนะคะทอมทุกวันนี้นะต้องทำทรงนั้น
โอ้โห
จริงๆนะคะ
เป็นประสบการณ์
เป็นประสบการณ์ที่ดีอันนั้นเป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะ
อืม
ไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นอ่ะ ยังก็ยังปฏิเสธอยู่นะ ขอเสียงไปแล้ว
ไม่ยากไม่เย็นไม่เป็นปัญหา บังเอิญเกิดมาเข้าใจ ลงทำงานต่างเรื่อยไป บังเอิญพอใจ บังเอิญติดดิน บังเอิญบังเอิญ บังเอิญติดดิน บังเอิญ บังเอิญ ไม่บอกไม่รู้ไม่ดูไม่เห็น
บังเอิญก็เป็นเช่นนั้นหรือไม่ ดิบๆไม่มี
ผักชีพริกไทย
บังเอิญพอใจบังเอิญติดดิน
บังเอิญมันดังใครใครบังเอิญพอใจบังเอิญติดดินบังเอิญมันดังใครใครบังเอิญพอใจบังเอิญติดดิน
ถูกด่าถูกไป
ไม่เป็นปัญหา บังเอิญเกิดมาว่าได้
เลิกงานชื่นใจออกไปงั้นนอน บังเอิญบังอ่อนตื่นนอนขึ้นมา
ได้ยินบ้างไหม
ว่าไง
บังเอิญพอใจ บังเอิญติดดิน
บังเอิญ
บังเอิญบังเอิญบังเอิญ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ไม่สบายด้วยนะคะ เดี๋ยวออกไปด้านหน้านะคะ ทาง concert ของเรามีแจกกับกิ๊กเพียบนะคะ แก้เจ็บคอนะคะเอาขอเสียงให้เจี๊ยบลลนาหน่อยแล้วขอบคุณเจี๊ยบด้วย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เอาเสื้อผ้ามาให้เปลี่ยนนะคะ